Try me, I deserve it. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the right. Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work.
อี พี นี้ก็เป็นอาชีพเกี่ยวกับการแว็กขนแว็กบิกินี่มีแว็กบิกินี่ไหมจริงหรอ
มี มึงแต่ก็อยากลองแว็กขนบิกินี่อยู่นะ
อยากเห็นหรืออยากแว็กขนบิกินี่เอาจริง
เขาต้องเห็น
ไม่
กูค่ะ
คุยค่ะ อันนี้ทำกันสองคนไหมคะแล้วอย่างสามีเนี่ยมีเข้ามาช่วยอะไรเรา
อีดอก
แต่ร้านพี่เขาดีนะคือแบบเป็นร้านกำจัดขนแล้วจะเอาหมาเข้ามาด้วยด้วยนะ
อีดอกมันก็ไปแกล้งมันอ่ะแล้วอย่างคุณสามีเนี่ย
สามีด้วยหมาด้วยกะ
เอาจริงๆอันนี้คือเราไม่ได้เรียกว่าขนหน้าแข้งเราใช้คำว่า hairpiece เพราะยาวจริงนะคะ
หมดแล้ว อี พี นี้ สวัสดี
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสตุ๊ดจ๊อบอีก อี พี หนึ่งแล้วนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
คือเป็นเรื่องที่กระเทยเป็นปัญหาหนักสุด
ทุกคนปัญหาของทุกคนแต่กระเทยจะมีอุปสรรคสุดเพราะกระเทยก็ไม่ควรมีขนหน้าแข้งอะ
และกระเทยก็มีขนทั้งหมดเลยทั้งตัวเลย
เออทำไมวะทำไมกระเทยขนมันถึงเยอะวะแต่เอาจริงๆนะสวยผิวพรรณดีเหมือนผู้หญิงขนาดนี้แต่ขนเนี่ย
คุด เรื่องขนคุดมันเป็นปัญหาของกูมานานมากแล้ว
เป็นเพราะเจ้าเด็กโกนขนหน้าแข้ง
ถูก
โหถูกถูกมันดีใจอ่ะมันใช่ค่ะ
มันคือมันตรงปัญหานึกออกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่แบบเรามีวิธีกำจัดขนโดยที่แบบกำจัดออกไปแล้วมันแบบดีไม่เกิดขนคุดมันก็จะดีกว่ามันมีการแก้ปัญหาที่ถูกจุด
แต่เราก็เลือกที่จะโกนอยู่ดี
เพราะมันไวแล้วมันก็ save เงิน
แล้วมันใช่มันถูก
มันก็คือด่านแรกเลยของกระเทยเด็กเออ
อันนี้คือไม่ได้โกนขนมาเป็นเดือนแล้วเพื่อ อี พี นี้เลย
จริงเหรอ
ใช่
แปลว่า อี พี นี้เราจะไปแว็กขน
ใช่ค่ะอาชีพเกี่ยวกับการแว็กขนแว็กบิกินี่มีแว็กบิกินี่
มี
กูต้องจะหนีกูไม่ไหวเด้อควยแข็งแน่
มึงแต่ก็อยากลองแว็กขนบิกินี่อยู่นะ
อยากเห็นหรืออยากแว็กขนบิกินี่เอาจริง
เขาต้องเห็นกูค่ะ
คุยค่ะ อุ้ยคุณหนูมีคุยคุณหนู
โป๊ะแล้วไม่ได้เป็นแล้ว
จะมอยมีจู เออแล้วแหละก็เดี๋ยวไปดูว่าแว็กขนนะมันรายได้มันเป็นยังไงแล้วมันก็ทำยังไงว่ามันจะยากน้อยแค่ไหนก็ลองไปดู
เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะ
เออชิ้นน่าสนใจนะอย่าบอกนะอีปิงก็แว็กมาแล้วอะ
แว็กแล้ว
ช่วงเนี้ย
โดนเลยเหรอมาถึงก็โดนเลยเหรอ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน Goldenwax แล้วอันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทั้งสองคนนะคะอันแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ลำไพค่ะ
พี่ลำไพค่ะคนนี้
แล้วก็ลูกไก่ค่ะ
อ่าอันนี้ทำกันสองคนไหมคะแล้วอย่างสามีเนี่ยมีเข้ามาช่วยอะไรเรา
อีดอก
ปกติก็ทำกันอยู่สองคนอย่างนี้
ก็จะมีทีมงานค่ะ
อ๋อ
แต่ร้านพี่เขาดีนะคือแบบเป็นร้านกำจัดขนแล้วจะเอาหมาเข้ามาด้วยด้วยนะ
หมาอีก
อีดอกมันก็ไปแกล้งมันอ่ะแล้วอย่างคุณสามีเนี่ย
สามีด้วยหมาด้วยกะ
เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
สิบสามปีนี้แหละค่ะ
นานมากเลยนะถือสิบสามปีนี่สมัยก่อนนะเขายังแบบใช้แหนบถอนอะไรกันอยู่เลยนะแต่พี่ก็คือแบบถือว่านำสมัยมาก
จุดเริ่มต้นทำไมถึงได้มาทำ
อยู่กับในส่วนของการ
แว็กมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยค่ะที่เขาแว็กกันเจ็บๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบว่าดั้งเดิมเลย
อืม อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องแบบเออมาทำอาชีพนี้กันเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ที่ไพมองเห็นปัญหาเลยคือทุกคนเนี่ยมีขนเนี่ยอยากเอาขนออกแต่ว่าปกติก็คือโกนถอนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็เจอเหมือนกันกับตัวเองพอโกนปุ๊บวิขึ้นเร็วมากเลยอะ
อืม พี่ไพขนขึ้นแล้วเหรอคะเนี่ย ยังอยู่เด็กอยู่เลยค่ะเห็นไหมหนูอวยอวยน้องอวยน้องของเรา
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือมันขึ้นเร็วมากแล้วแข็งมากอะไรเงี้ยสามีไปโดนเฮ้ยขนแข็งจังอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะแล้วกระเทยไวมากเลยนะ
พี่พี่ใบเขาไปโดนแล้วแบบสามีก็มาจับแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมแข็งจังตกใจผัวคนนี้ก็โดนอุ้ยทำไมแข็งจังไม่ใช่ขน
ขนแข็งอะ
คุยค่ะคนเนี้ย เริ่มจากปัญหาตัวเราเองใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
สมมติคนมองก็แบบโอ๊ยเปิดร้านแว็กขนน่ะไม่เก๋อ่ะมันดูแบบต้องไปจับนุ้ยนั่นใช่ปะแต่ว่าเขาเหมือนเขาพลิกอีกด้านหนึ่งมาว่าแบบต่อให้ไม่มีกูขนมึงยาวถึงพื้นแล้วนะ
ฮะ
มันเป็นอุปสงค์อุปทานไง
อ่าอ่าอ่า
คนทำน้อยแต่คนต้องการทำเยอะ
เขาก็เลยเลือกที่จะเป็นอาชีพที่มาทำเกี่ยวกับขนทั้งหมดทั้งหมดเลยไหมคะขน
ถูกต้องค่ะทุกส่วนของร่างกายเลย
เราก็อยากถามเรื่องรายได้ต่อเดือนนี้ครับประมาณ
หกหลักอะค่ะ
โอ้โห
คืออยู่อยู่อยู่แบบมีความสุขสบายทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง
หนูเคยไปทำที่หนึ่งอ่ะคือแพงมากเลยนะแล้วขนขึ้นไวมากเลยอ่ะรู้สึกเสียดายจากนั้นก็คือไม่ไม่
ค่ะ
ไม่แวะก็เลยปล่อยหล่อเท่
ไม่แว็กเลย หล่ออีกแล้ว
หนูอยากทราบถึงวิธีขั้นตอนต่างๆในการแว็กขนมันมียังไงบ้างครับพี่
ตอนแรกเลยจะมีการสอบถามลูกค้าก่อนว่าเขากำจัดวิธีไหนมาบ้างเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยลักษณะของขนเขาจะเป็นแบบไหนคือวิเคราะห์ก่อนพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดผิวปกติเคลียร์ให้ผิวสะอาดที่สุดแล้วก็แว็กซ์
อ่ะโอเคค่ะงั้นเราไปทดลองทำกันเลยนะคะ
เอออยากอยากลอง
ยินดีค่ะ
เอออยากรู้ว่าเป็นยังไง
ได้เลย ได้ได้ขั้นตอนแรกก็จะทำความสะอาดผิวของลูกค้าก่อนเพื่อให้สะอาดเกลี้ยงเกลา
จริงๆตอนแรกหนูคิดว่าแบบไปถึงก็แว็กได้เลย
เออเหมือนตามร้านทั่วไปอะไร
มาถึงอะแบบป้ายดึงจบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอออะไรอย่างนั้นอันนี้
พอเราล้างผิวเสร็จแล้วลงแป้งฝุ่นบางๆเพื่อไล่ความชื้นคือผิวต้องแห้งที่สุดเลยค่ะก่อนที่เราจะแว็กนะคะ นี่ เนี่ยค่ะปิดผ้าลงไปแล้วก็ดึง อ่าสะบัดเลยค่ะ นะคะ จะเป็นการดึงแบบแนบผิว
แต่มันดึงแบบเสียงมันแบบไม้เรียวฟาดเลยนะแบบ
ใช่เสียงต้องอย่างนี้เพราะว่าเสียงอย่างนี้หมายถึงการดึงออกทั้งรากทั้งโคน
อุ้ยเนียนเลยอ่ะ
แล้วตีนจิกทำไมอ่ะไม่เจ็บอ่ะ <laughs> ไม่เจ็บ <laughs> ก็คือเขาจะบอกเลยว่า
แต่เนียนเลยอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยอ่ะ
แต่ขนแขนที่จะบอกว่าแว็กยากกว่าขา
ทำไมอะคะเพราะอะไรเอ่ย
เส้นขนที่แขนจะแข็งแรงกว่าเส้นขนที่ขา
แล้วถ้าสมมุติว่าแขนแต่ว่าขนาดเท่าขาเหมือนเพื่อนหนูอย่างเงี้ยคะ
อีดอก
ก็แว็กยากเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ยากคูณสองเลยค่ะ
คือโดนได้ไหมคะโดนผู้ชายโดนอะไรได้
ตอแหลเอ้ย
ก่อนแว็ก ขอชุดเช็ดผิวก่อนเถอะ <laughs> ได้ป่ะ
พี่ดอก
เสียวเสียว
นี่ค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะคนนี้
น้องรถเบนซ์
น้องรถเบนซ์ค่ะท่านน้องรถเบนซ์แว็กกับเราผิวน้องรถเบนซ์จะเป็นลักษณะนี้เลยอย่างเงี้ยเดินออกไหมคะเอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินออกมาค่ะน่า
เปียงเออเราเล่นเอาใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ลองลองเราต้องลองเราต้อง ขอลองทำบ้างได้ไหมอ่ะอยากลอง้ทำดูอ่ะเอาตะไบมาดิ
ได
ไม่ใช่ทำเล็บหนู
โอ้ยตลกมาก
โอ้ตลกเลย เขาบอกให้ป้ายเฉียงนิวเออ
ปิงปิงปิงครั้งแรกของกู
เมื่อกี้กูก็ครั้งแรกนะ
กูทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวอ่ะอาชีพอ่ะ
เฮ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหม
เคยทำครั้งแรกป่ะเวลาแบบได้สัมผัสกับลูกค้าที่แบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคุยแข็งไหม
ผ่าแล้วแต่มันไม่มีแรงจริงๆอ่ะกูไม่มีแรงทำอะไรเลย
จริงอะครับคือทำได้
แล้วแขนน้องเปื้อนไปเปื้อนไปหมด
ขอโทษนะแล้วทำไม่เป็นอ่ะ
ดูกูในมืออาชีพอีดอก
อ่ะ
เลิศ
อ๋อเสียว
ไปแล้ว
ใช่กำผิวน้องให้ตึงเลยค่ะแล้วดึงแบบเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลย รู้เลยมาจากไหน
เฮ้ย
กูว่ากูเหมาะเอาจริงสตุ๊ดจ๊อบกูทำมาสิบกว่า อี พี กูไม่เหมาะกับอะไรเลยกูเหมาะกับอันนี้ที่สุด
ได้สัมผัสผู้หญิงจริงด้วย
เออเมื่อก่อนสมัยมัธยมก็มีเมียบอกเขาไปดี
ขอเย็ดเข่าหน่อยนะครับ ดอกอ่ะประมาณนี้
ใช่แล้ว
อ่าประมาณนี้
ได้
มึงดึงตรงนี้ให้เขาด้วยไอ้นี่มาปื้นปื้น
ถ้าชุบน้ำ
สงสารน้องอ่ะอีกดอก
เออ
นั่นเลยค่ะ เมื่อกี้หนูได้ดูวิธีการทำที่ถูกต้องไปหมดแล้วพี่สอนให้หนูไปหมดแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวลูกค้ามาหนูต้องรับลูกค้ากันนะหนูต้องทำให้ดีให้เลิศเลยทำให้ถูกต้องเลยนะถ้าไม่ถูกต้องนี่แบบไม่ได้เลย
ค่ะ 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 คือพี่ก็จะให้หนูเป็นพนักงานเลยอย่างนี้จริงๆอาจารย์ลูกค้าจริงๆเลยปะคะ
ถูกต้องค่ะหนูต้อง ใช่ลูกค้าของพี่จริงๆแล้วสวยด้วย
โอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นแบบเหมือนลูกหมานะไม่เหมือนลูกค้าก็เมื่อกี้ก็มีพี่ไผ่กับพี่ลูกไก่ก็เดี๋ยวมานี้เป็นสองอย่างเป็นเจ้าของร้านเหมือนกันแต่อันนี้เราเป็นเจ้าของปิงเป็นเจ้าที่แล้วกันคอยเดินตามเรา
ได้ ลูกไก่ ใช่ ถ้ากูเป็นเจ้าที่มึงต้องเป็นเจ้าทางเพราะกูไม่ปล่อยมึงเป็นเจ้าของคนเดียวหรอกจริง
สวัสดีค่ะ
หนูเอาหมาออกจากร้านก่อน
คนคน
อ๋อคนอุ้ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ อันนี้มาทำอะไรคะ
ไม่อย่าโดนตัวได้ไหมคันไหมเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
โถตัวมึงอาคารกว่ากูอีกดอกอ๋อ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
คุณลูกค้า
พอดีพอดีเพิ่งมาจากเมืองนอกค่ะแล้วก็ตอนนี้มีปัญหาขนยาวมาก
ส่วนใหญ่ขนยาวๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับสาวประเภทสองคุณเป็นสาวประเภทสองเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงแท้อันนี้เป็นผู้หญิงแท้เลย
ดูไม่ออกเลยค่ะ
มึงอะคือผู้ชายแท้ค่ะ
เอ้า
เอาชุดเมียมาใส่เฉยๆมึงอะ
มาพูดกับเจ้าของร้านอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ส่วนไหนบ้างคะที่อยากจะแว็กค่ะ
ขาอย่างเดียวค่ะ
ขาอย่างเดียวแล้วพวกแขนหน้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
มั่นเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า ขอสอบถามแบบเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเกลียดมีเงินมาไหมคะ
ชอบ อุ้ยเขาไปเป็นดอก
จะเจอข้างในเลยค่ะคุณลูกค้า
พอดีเพื่อนแนะนำมาบอกว่าที่นี่ไม่เจ็บอะไรเงี้ย
เจ็บเพื่อนมึงตอแหล จะตามมาเลยค่ะคุณลูกค้า อ่ะมาค่ะคุณลูกค้านอนตรงนี้เลยค่ะมา
ตรงนี้
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนไหมคะคุณปิง
ไม่ร้านนี้ชุดดีนะคะเขาแขวนไม่ให้แบบยัง
ไม่ใช่อ่ะเปลี่ยนก่อนเลยค่ะเปลี่ยนก่อนเลยค่ะ
เมาลูกค้าไม่ดีนะเธอ
เอาดีแล้วเราเป็นแบบสไตล์ใหม่คือสภาพไม่น่าไว้คนขา
ไม่ น่าไปร้านกระตัดขนหมา
อุ้ยแรงมากแม่โอ้ยตายแล้ว
แหมอยากส่งไปคลินิกกันข้างๆเลยอะ
คลินิกอะไรเพื่อน
รักษาหลุมสิว
อุ้ยแรงมากแม่ เราอยากถามพี่ไผ่ถ้าพี่ไผ่ยังอยู่นี่เรื่องแบบช่วงที่เขาแว็กคนขาแล้วถ้าแบบป่วยคุณผู้หญิงเกิดแข่งขึ้นมาเราเราต้องทำยังไงอ่ะป่วยคุณผู้หญิง อ่ะเจอนอนเลยค่ะคุณผู้ชาย
นอนเลยค่ะไม่ต้องเกรงค่ะพนมมือนะคะ พนมมือเลย โถ
ยังไงต่อคะ
อิทางวัตเมธานัง เราจะเริ่มจากการทำความสะอาดผิว
ไม่เราต้องวิเคราะห์ให้ให้คนดูก่อนว่าว่าเป็นยังไง
ระยะรูขุมขนที่ขนขึ้นเนี่ยน้องเขาเคยโดนรถแมคโครไถมาก่อน
โถอีปีมึงแว็กมาแล้ว
ไหล อย่าดิ
เอาจริงๆอันนี้คือเราไม่ได้เรียกว่าขนหน้าแข้งเราใช้คำว่า hairpiece เพราะยาวจริงนะคะ
หมดแล้ว อี พี นี้
แล้วลักษณะผิวพรรณเป็นยังไงคะคุณปิงถ้าสมมติได้จับเขาคืออาชีพอะไรคะ
สามล้อปั่น ทำความสะอาดผิวก่อนค่ะ
คุณปิงพูดดีๆไม่ลูกค้าเขาหน้าบึ้งแล้วเนี่ยดูหน้าเขาดิ
ตีนตีนอันนั้นตีน
เอาจริงเราเปิดมาทั้งหมดสิบสามปีนะคะคุณปิงร้านเราเราจะไม่มีการรังเกียจลูกค้าใดๆก็เป็นแบบ ถามลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะได้อาบน้ำมาไหมคะเนี่ย อ๋อไม่ได้อาบน้ำมา
อันนี้มาเอาแค่ขนออกหรือเอาขี้ไคลด้วยคะ
ไม่เป็นไร อี พี หน้ายังมีปิงเดี๋ยวกูจะเอาให้หนักเลยอ่ะ
เฮ้ยอีปิงเก็บไปนี้ดี ไม่ใช่ตากล้องลูกค้าคุยแค่นี้
จริงๆแล้วเราต้องทำเบาๆเพราะว่าลูกค้าหน้าหงิกอีกแล้วดูดิ
เอาดีๆนะปิง
ดีเราไม่แกล้งเธอหรอก
เสียชื่อร้านพี่เขานะพี่เขาทำให้เจ็บนะ
กูไม่ใช่เป็นพนักงานประจำอีหรอก
มึงสวมบทบาทอยู่ปิง
อ๋อกูต้องแสดงให้สมบทบาทอีกแก
ปิงปิง
กูทำถูกแล้วเดี๋ยวมึงคอยดู อี เอ มึงไม่ต้องมาห่วงกูหรอกกูทำให้มึงดี
เลือดออก กูเห็น
เลือดออกเลยเหรออีปิง
โถอีโง่อีเจ้าคนง่าย
ไม่ต้องกลัวนะคะคุณลูกค้า ใกล้แล้วค่ะคุณลูกค้าอย่ากลัวนะคะ ปิงปิง แป๊บนึงค่ะคุณลูกค้า น่ะไม่เจ็บ
เจ็บค่ะ
หนึ่ง สองสามเริ่ม
มาละมึงไม่รู้สึกเลยอ่ะเห็นปะล่ะ ปะล่ะปะล่ะบอกแล้ว อาร์ อี เอ็ม ดี
โอ้ยขนหน้าแข้งผู้หญิง ตายแล้วเพื่อน
หลุดออกมาทั้งลากเลยบล็อกคอแล้วค่ะมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กู้ภัย เอ็ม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  มึงอย่าเล่นดิวะ
ไอ้เล่
โอ๊ย
ตรงนี้มันต้องเจ็บอยู่แล้วมึง
ถ้าน้ำหนักมือไม่ได้มันจะเจ็บมึงเข้าใจปะ
นอนดีนอน <laughs>
ต้องดึงผิว
อ๋อสิ่งที่เราลืมใช่
ลืมตึง เราลืมตึงกันขอโทษทีเพื่อน
เติมดึงให้ตึงผิวเพื่อน โถ
โอ้ยขาเนียนเลยอ่ะ
อุ้ยมันหลุดออกมาทางลากเลย
เออขาเนียนเลยอ่ะ
ไม่ได้หาเรื่องเหมือนผู้หญิงแล้วแต่ว่า
หน้าเหมือนผู้ชายอยู่เลย
อุ้ยปิง
มึงเอาเหมือนผู้ชายทั้งล่างเลยค่ะ
มึงไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
มันก็มีความรู้สึกแบบกระตุกแต่มันก็ไม่ได้เจ็บนะ
นี่ดึงแล้วนะ
เออเข้าใจมัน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 มีความรู้สึกแต่มันก็ไม่ได้แบบ เจ็บมากอะไรเงี้ย
มันมีความรู้สึกอยู่แล้วเพราะขนมันหลุดเนาะแต่มันไม่ได้แบบโอ๊ยเจ็บ
มันไม่ได้แบบโอ๊ย
แต่และสำหรับวันนี้รายการสตุ๊ดจ๊อบ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งลาไปดิ
เช็ดได้ปะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเดี๋ยวนี้กัน
โอ๊ยเอ๊ะ อย่างนี้ไม่ได้รู้อย่างนี้ไม่ได้มันเจ็บ
คือเดี๋ยวก็มันจะหลุดออกมาเลย
เอมแกล้งเพื่อน
นั่นแหละก็ให้พี่เขาทำไปกูว่าความอดทนเราคงไม่พอจริงๆอ่ะคือจริงๆอาชีพอันเนี้ยถ้าเราแค่มองด้วยตาเปล่าอ่ะเราจะเหมือนว่าเจ็บแล้วตัวเราเองก็จะไม่กล้าลงกับลูกค้าแรงเอ็มมาไม่เคยเข้าร้านอื่นเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงแต่ว่าร้านเนี้ยพี่ใส่ใจเรื่องความสะอาดมากๆ
ใช่ถ้าเราไม่สะอาดพอเนี่ยหรือว่าความรู้เรามีไม่มากพอเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะเจอก็คือผิวจะเกิดการอักเสบและติดเชื้อเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้คือเราต้องสะอาดพอสะอาดปุ๊บลูกค้าก็มีปัญหาอย่างที่พี่ไพบอกความมั่นใจมีก็เลยทำให้ธุรกิจแว็กขนโคเดนเนี่ยได้รายได้ที่ดีแล้วก็มีลูกค้าที่มาใช้ต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าการที่ลูกค้าประจำกลับมาคือคือ finish แล้วว่าว่า
ใช่
เมื่อกี้กูแอบถามเขาว่าแบบพี่เขาบอกว่าเขาก็แว็กบิกินงบิกินี่หมดอีปิงเขาก็เคยแว็กเหมือนกันบิกินี่แต่ของปิงเป็นขนคุด
เออใช่
เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ดีใช่ไหมคะ
อยู่ที่น้ำหนักแล้วก็ตัวเนื้อครีมด้วยค่ะ เราใช้ในส่วนของตัวเนื้อครีมที่ไม่ได้คุณภาพ ก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดสาเหตุขนคุดได้
อืม
แต่ของปิงไม่ใช่ขนคุดของปิงเป็นขนตุ๊ด
ขดตัวอีกแล้ว
อ๋อทางนี้ก็จะมีแบบเน้นโดยเฉพาะตรงนี้
ทั้งบิกินี่ทั้ง Brazilian ทั้งฮอลลีวูด
เออมันแตกต่างกันอยากรู้ Brazilian อะไรอย่างอ่ะอธิบายเอออธิบายอธิบาย
อธิบายไหม บิกินี่แว็กซ์คือเป็นลายบิกินี่เฉพาะขอบนอกกางเกงชั้นในเราก็คือด้านขอบขอบข้างนอกพอ
ตรงนี้หายไปเอาเขาเขียนตรงนี้ไว้
ใช่ ใช่ ถ้า Brazilian wax ก็คือหน้าหลังออกแล้วก็เหลือด้านบนแต่งทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหัวใจแล้วแต่
เป็นสามเหลี่ยม
มีด้วยหรอ
โอ้บราซิเลียน
ค่ะมีอันนี้คือ Brazilian wax ส่วนฮอลลีวูดแว็กก็คือหมดเลยโอนอโล
อ่า อ
เลยใช่คือเกลี้ยงเกลาเหมือนเด็กอนุบาล
นุบาล
อยากได้แบบฮอลลีวูดอะ
ไม่แต่ช่วงไข่มึงอ่ะมันไม่ได้ไงช่วงไข่ของของสาวฮอลลีวูดอ่ะ
คือหนังไข่มันยานไงเวลาดึงมันไข่มันก็จะยานตามที่แว็กออกมาไง
โอ้ยดา
ถ้าพูดถึงอาชีพแว็กขนน่ะวันนี้เราสามคนได้ลองมาทำดูแล้ว
ใช่
วันนี้หนูจะต้องให้คะแนนเหมือนท้ายรายการที่หนูเคยให้กันถ้าเรามาทำอาชีพนี้เราจะทำได้กี่คะแนนสำหรับตัวเอ็มเองเอ็มให้สี่แล้วกันค่ะแต่เป็นด้านแนะนำแล้วก็ service ต่างๆแต่ถ้าให้มาเป็นอย่างเงี้ยบางทีเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ชำนาญพอถ้าตัวเองมันได้ประมาณสี่เอามึงอะ
ของกูให้เก้าว่าทำได้ทำได้แล้วก็ชอบด้วยเป็นคนที่แบบ
ชอบแว็กขน
อาประมาณนั้นซึ่งมันตอบโจทย์จริงๆกับสมัยเนี้ย
อืม อีนิวอะ
เราใช่ไหม
ข้ามไปเลยพูดมาแต่เสียงพอ
อย่างเราอะเราให้สิบเป็นอาชีพที่น่าจะมันดีแล้วก็รายได้ก็น่าจะโอเคอะสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้เลี้ยงผัวเนี่ยดีกว่าลูกไม่ต้องลูกไม่มีลืม
นั่นแหละเอ็มก็อยากจะบอกว่ามันเก๋ตรงที่เรามองข้ามเรื่องพวกนี้ไปหัวเขาไวมากกับมึงสิบกว่าปีที่แล้วเขาสามารถคิดว่ากูมาทำอาชีพนี้แหละเพราะอย่างน้อยคนมองข้ามพี่เขาเลยเอาปัญหาส่วนตัวของเขามาบวกมาเป็นอาชีพนี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้พี่ไผ่กับพี่ลูกไก่ฝากร้านเลยค่ะ
Goldenwax ของเราอยู่ที่พัทยากลางนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีในส่วนของบริการแว็กขนทำผิวให้เนียนใส แล้วก็ที่สำคัญเราเปิดสอนให้อาชีพสำหรับท่านที่ต้องการอาชีพแว็กกำจัดขน หรือว่าแม้แต่การทำสปาผิวขาวใสนะคะ ส่วนค่าเรียนของเราที่แค่สามพันห้าร้อย
ได้ได้หมด
บาท แต่ว่าคุณเรียนกับเราเสร็จคุณจะได้ใบประกาศ และที่สำคัญคือคุณเรียนฟรีได้ตลอดอายุการเป็นลูกค้าของเรา
อืม
คุณใช้แบรนด์ของเรา Golden เนี่ยคุณเรียนฟรีได้ตลอดเลย
หมายถึง สามพันห้าร้อย นี่จะมาเรียนกี่ครั้งก็ได้
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์ของพี่นะคะ ก็คืออยากให้ทำถูกวิธีที่สุด แล้วก็ไปบริการลูกค้าให้ลูกค้าผิวสวยจริงๆ ตอบโจทย์คนที่อยากแว็กขนแล้วมันไม่เจ็บจริงๆค่ะ
อืมเอาจริงอาชีพมึงอาจจะเขินเขินๆอยู่
อ่าประมาณ
ลองมาใช้บริการ
ใช่
ก่อนแล้วพอรู้สึกว่ามันถูกใจหรือมึงค่อยมองเป็นอาชีพก็ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย แต่ว่าได้อาชีพแน่นอน
ใช่
เนาะงั้นวันนี้รายการสตุ๊ดจ๊อบเนี่ยนะคะก็มีเงินสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับร้าน Goldenwax ด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะนั่นแหละมึงถ้าสมมติว่าใครขนเยอะอีพวกแบบลุงลังเยอะแยะอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้แต่ถ้าอยากได้อาชีพมึงก็คุยโดยตรงทางพงทางเพจอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ต้องออกเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
ไปพอ
<laughs>
อ่าเช็ดเยี่ยมเช็ด
เช็ดเลยเหรอ
เช็ดหน้าให้ลูกค้าหน่อย
นี่ค่ะ
เดี๋ยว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 ถ้าสมมติว่ากูจะแว็กขนบิกินี่แล้วพวกมึงต้องมาแว็กให้กูไม่เอานะ
แวกแวกไม่ถ้ามึงกลัวเจ็บอ่ะช่วงที่อินีแวกเดี๋ยวกูชักว่าวให้มึง
ไม่ใช่มึงไม่เอาอย่างเดียวพวกกูก็ไม่เอา
ไม่แต่พอเป็นอาจารย์ผู้ชายเราก็จะกลัวกว่าปะ มึงนี่หนุ่มน้อยร้อยอาชีพจริงๆนะไอ้ปิงมึงทำได้ทุกอันเลยอ่ะ
แล้วอีปิงคือเห็นว่าแบบรายได้เขาเยอะกลับไปเปิดที่นครปฐมบ้างนะไม่ได้ใช้นี่นะใช้กาวดักหนูค่ะ